รายการเกษตรยุคใหม่ตอน วิธีการป้องกันศัตรูตัวร้ายในนาข้าว ข้าวงามๆ รวงยาวๆ เม็ดเต่งๆ ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย คือความฝันของพี่น้องชาวนาอย่างเราๆจริงไหมคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆจริงไหมคะ เพราะนอกจากการพึ่งฟ้าพึ่งฝนแล้ว ยังต้องเผชิญกับปัญหาศัตรูตัวฉกาจที่ยิ่งนับวันยิ่งมากขึ้นมากขึ้น ป้องกันและกำจัดยากขึ้นทุกที ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเพลี้ยต่างๆ ทั้งเพลี้ยแป้ง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยไฟ และยังไม่รวมพวกหนอนและแมลง ที่คอยทำลายนาข้าวของเกษตรกร ซึ่งแนวทางแก้ไขเบื้องต้นของเกษตรกรส่วนใหญ่คือการใช้สารเคมีฉีดพ่นเพื่อกำจัดศัตรูตัวร้ายพวกนี้ไปให้หมด แต่ผลที่ได้ล่ะคะ คุ้มค่าหรือเปล่า เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมนับวันศัตรูข้าวพวกนี้ยิ่งกำจัดยากขึ้นทุกวัน ก็เพราะสาเหตุหลักๆ คือ พวกมันมีการกลายพันธุ์ เพื่อให้สามารถทนต่อสารเคมี ยิ่งทำให้เกษตรกรต้องฉีดยาฆ่าแมลงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เงินก็เสียมากขึ้นมากขึ้น สุขภาพก็เสื่อมโทรมลงทุกวันทุกวัน สิ่งแวดล้อมก็เป็นพิษมากขึ้น แล้วอย่างนี้มันจะคุ้มไหมล่ะคะ กับสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้ วันนี้รายการเราจะนำเสนอวิธีการดีๆ ในการป้องกันและกำจัดศัตรูในนาข้าว ที่กำลังเป็นปัญหาของเกษตรกรในตอนนี้ นำเสนอแนวทางการป้องกันแบบถูกวิธีมาฝากกันค่ะ อย่าพลาดชมเชียวนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมคะ เรากินข้าวกันทุกวัน แต่เรารู้จักข้าวมากน้อยแค่ไหนคะ ทราบกันไหมคะว่า ข้าวที่เรากินกันอยู่ทุกวันนี้ หลากหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ ทุกสายพันธุ์ก็จะมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งพันธุ์ข้าวเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญอันดับแรก ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าว โดยไม่ต้องเพิ่มต้นทุนการผลิต ถ้าเรามีการคัดเกรดของข้าวตามความต้องการของตลาด การเลือกพันธุ์ข้าวให้ได้ผลผลิตสูงมีคุณภาพดี และมีความต้านทานต่อโรคแมลง รวมทั้งการเลือกพันธุ์ข้าวที่มีความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในแต่ละท้องถิ่น เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการผลิตข้าว หรือเป็นการลดต้นทุนการผลิตข้าวได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ หากจะแบ่งชนิดของพันธุ์ข้าวตามการตอบสนองของช่วงแสง สามารถแบ่งได้สองชนิดคือ หนึ่ง ข้าวไวต่อช่วงแสงหรือข้าวนาปี สอง ข้าวไม่ไวต่อช่วงแสงหรือข้าวนาปัง จะสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องอาศัยช่วงแสงในการออกดอก ในการเลือกพันธุ์ข้าวของเกษตรกรนั้น นอกจากเลือกพันธุ์ให้ได้ผลผลิตสูง ราคาดีแล้ว จะต้องคำนึงถึงความเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ ความต้านทานต่อโรคและแมลงด้วย และเมื่อได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีมาแล้ว เรามีเคล็ดลับวิธีการแช่เมล็ดพันธุ์ ที่จะทำให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่สมบูรณ์มาฝากกันค่ะ การแช่เมล็ดพันธุ์จะช่วยเร่งอัตราการงอกของเมล็ดข้าวได้เร็วขึ้น และยังช่วยเคลือบเมล็ดข้าวให้ต้านทานต่อโรคและแมลงได้มากกว่าเมล็ดที่ไม่ได้ผ่านการแช่ วิธีการมีดังนี้ค่ะ นำเขียวขจีนาโนชนิดน้ำ ยี่สิบ ซีซี ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นใส่เขียวขจีนาโนแคปซูล หนึ่ง แคปซูลตามลงไป คนละลายให้เข้ากัน แล้วนำไปราดบนเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูก หลังจากที่นำข้าวปลูกขึ้นจากน้ำแล้ว ปิดปากกระสอบไว้เหมือนเดิม ทิ้งไว้ประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จากนั้นนำไปหว่าน ผลที่ได้ก็คือ เมล็ดพันธุ์ข้าวจะงอกเร็ว และรากจะงอกยาวกว่าปกติ ทำให้ได้ต้นกล้าที่แข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค เชื้อรา และแมลงศัตรูข้าวได้ ต่อไปจะอธิบายเรื่องการเจริญเติบโตของต้นข้าว สามารถแบ่งได้ตามระยะต่างๆ ดังนี้ การเจริญเติบโตทางลำต้นและใบ โดยมีสองระยะคือ ระยะต้นกล้า เป็นระยะจากข้าวงอกจนกระทั่งถึงข้าวแตกกอ ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วัน ระยะนี้ต้นข้าวจะมีใบประมาณ ห้าถึงหก ใบ ระยะแตกกอนับจากข้าวเริ่มแตกกอดังกล่าว จนถึงข้าวเริ่มสร้างช่อดอกอ่อน ใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ หลังจากระยะต้นกล้า ขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อช่วงแสงของพันธุ์ข้าว การเจริญเติบโตทางด้านการสืบพันธุ์ เริ่มจากข้าวสร้างช่อดอกอ่อน ผ่านระยะตั้งท้อง จนถึงโผล่ช่อดอก และผสมเกสร โดยใช้ระยะเวลาช่วงนี้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า วัน ระยะเริ่มสร้างช่อรวงอ่อน หลังจากแตกกอเต็มที่แล้วก็จะเข้าสู่ระยะสร้างช่อรวงอ่อน สำหรับพันธุ์ที่ไวแสงจะต้องได้รับช่วงแสงที่เหมาะสมก่อน จึงก่อให้เกิดระยะนี้ได้ ระยะนี้จะเปลี่ยนจากต้นที่มีลักษณะแบน เป็นต้นกลม และมีการยืดบ้องในอัตรารวดเร็ว เมื่อผ่าลำต้นดูจะเห็นจุดกำเนิดช่อ ลักษณะเป็นสามเหลี่ยม มีสีขาวปุยๆ และจะเจริญเติบโตเรื่อยๆเป็นช่อดอก ระยะตั้งท้อง เป็นระยะดอกอ่อนของข้าวขนาดตัวใหญ่ขึ้น จนเป็นช่อดอกที่สมบูรณ์ ตรงกาบใบธงจะอ้วนพองขึ้น ระยะดอกอ่อนและผสมเกสร ระยะที่ช่อดอกโผล่จากกาบใบ ดอกข้าวบานและผสมเกสร ซึ่งจะเกิดพร้อมกันหรือเหลื่อมกันบ้างเล็กน้อย การพัฒนาการของเมล็ด ได้แก่ระยะภายหลังการผสมเกสร ซึ่งรังไข่ที่ได้รับการผสมจะเจริญเติบโต อาหารที่ได้รับการสังเคราะห์แสงจะถูกสะสมในเมล็ด หรือเรียกระยะนี้ว่าระยะสะสมในเมล็ด ในระยะแรกจะอยู่ในระยะน้ำนม เปลี่ยนเป็นแป้งอ่อน จนกระทั่งเมล็ดสุก เป็นแป้งแข็งเป็นระยะสุกแก่ พร้อมเก็บเกี่ยว จะใช้เวลาการพัฒนาการของเมล็ดทั้งหมดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ดังนั้นเมื่อรวมระยะต่างๆแล้ว ข้าวจะมีอายุในระหว่าง หนึ่งร้อยสิบ วันถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน สำหรับข้าวไม่ไวแสงหรือข้าวนาปรัง และประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ วัน สำหรับข้าวไวแสงหรือข้าวนาปี เกษตรกรทุกคนก็คงอยากปลูกข้าวให้ได้ผลผลิตสูงและมีคุณภาพ ลดต้นทุนค่าปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ดังนั้นวันนี้เราขอแนะนำเขียวขจีนาโน อาหารพืชสูตรนาโนเทคโนโลยี เพิ่มผลผลิตได้จริง มีส่วนผสมเข้มข้นขึ้น ออกฤทธิ์เห็นผลเร็วและแรงกว่า สารสกัดอินทรีย์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีทั้งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และธาตุอาหารอื่นๆ ที่พืชต้องการอย่างครบถ้วน ทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดี ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น และยังช่วยป้องกันโรคและแมลงได้อีกด้วยนะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยาก แค่ผสมน้ำแล้วฉีดพ่นให้ทั่ว เพียงเท่านี้ ผลผลิตของคุณก็จะแข็งแรงโตเร็ว ป้องกันโรคและแมลง ช่วยเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุนการผลิตได้แล้วล่ะค่ะ กว่าจะได้ข้าวเม็ดสวยๆ มาให้พวกเราได้ทานกันนี้ ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะ ไปรู้จักกับศัตรูของข้าวกันเลยค่ะ วัชพืชในนาข้าว วัชพืชเป็นปัญหาที่สำคัญที่จะจำกัดการเจริญเติบโตและผลผลิตของข้าว ถ้าไม่มีการจัดการที่ดีจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตมาก วัชพืชจะขึ้นได้ทุกแห่ง ด้วยปริมาณและชนิดแตกต่างกันไป ในแต่ละพื้นที่และวิธีการทำนา เช่น นาหว่านจะมีวัชพืชมากกว่านาดำ เนื่องจากนาดำมีวิธีการเตรียมดินที่ดีกว่า การเก็บวัชพืชออกไปก่อนปักดำ และมีการปลูกเป็นแถวเป็นแนว สามารถกำจัดวัชพืชได้ง่ายกว่า วัชพืชในนาข้าวมีทั้งพวกใบกว้างและใบแคบ หรือพวกหญ้าต่างๆ และชนิดของวัชพืชจะขึ้นอยู่กับสภาพของพื้นที่นา เช่น ในที่นาดอนจะมีพวกหญ้าแดง หญ้านกสีชมพู หญ้าชันอากาศ ในที่นาลุ่มปานกลาง จะมีพวกขาเขียด แห้วทรงกลม หญ้าหนวดปลาดุก กกสามเหลี่ยม เทียนนา ส่วนในที่นาลุ่มมาก มักจะมีพวกสาหร่ายพุงชโด สันตวาใบข้าว สาหร่ายไฟ กกขนาก การป้องกันกำจัดวัชพืช สามารถทำได้หลายวิธี เช่น การไถ การคราดกำจัดด้วยมือ จนถึงการใช้สารเคมี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับศักยภาพของเกษตรกร การป้องกันกำจัดสามารถทำได้ตั้งแต่ก่อนปลูกเป็นต้นไป คุณผู้ชมเคยได้ยินข้าววัชพืชไหมคะ หลายคนคงสงสัยว่าตกลงมันคือข้าวหรือวัชพืชกันแน่ วันนี้เรามีคำตอบมาฝากค่ะ ข้าววัชพืชมีชื่อเรียกในภาษาอังกฤษว่า Weedy Rice เป็นวัชพืชชนิดหนึ่งที่กำลังระบาดอย่างรุนแรงในนาภาคกลาง มีชื่อเรียกต่างๆกันไปในแต่ละท้องถิ่นตามลักษณะของข้าววัชพืชที่ปรากฏ เช่น ข้าวหางหรือข้าวนก มีหางยาว หางอาจจะมีสีแดงหรือขาวในระยะข้าวยังสด เมล็ดร่วงก่อนเก็บเกี่ยว สีของเยื่อหุ้มเมล็ดมีทั้งแดงไปจนถึงขาว ข้าวดีดหรือข้าวเด้ง คือข้าววัชพืชที่มีลักษณะร่วงง่ายและร่วงเร็ว ลักษณะของข้าววัชพืชที่ทำให้เป็นปัญหาร้ายแรง หนึ่ง ข้าววัชพืชมีการเจริญเติบโตรวดเร็ว มีความสามารถในการแข่งขันได้ดีกว่าข้าวปลูก ข้าววัชพืชอาจมีความสูงมากกว่าข้าว จึงมีความสามารถในการแข่งแย่งธาตุอาหารและแสงแดดมากกว่าข้าว ข้าววัชพืชมีต้นสูงและล้มทับข้าวในระยะออกรวง ทำให้ต้นข้าวปลูกเสียหาย สอง ข้าววัชพืชบางชนิดออกดอกเร็วกว่าข้าวปลูก และเมล็ดส่วนใหญ่ร่วงก่อน จึงไม่ถูกเก็บเกี่ยวไปพร้อมกับข้าวปลูก ทำให้มีเมล็ดสะสมอยู่ในแปลงนา ซึ่งจะมีความหนาแน่นมากขึ้นในฤดูต่อไป สาม เมล็ดข้าววัชพืชมีร่วงสะสมอยู่ในนา มีระยะพักตัวหลากหลาย จึงไม่ได้งอกพร้อมกันทั้งหมด ทำให้ยากต่อการกำจัด สี่ เมล็ดส่วนใหญ่ร่วงก่อนเก็บเกี่ยว จึงไม่ถูกเก็บเกี่ยวไปพร้อมกับการปลูกข้าว ทำให้ผลผลิตข้าวลดลงได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ข้าววัชพืชที่มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีแดงปะปนไปกับผลผลิตข้าว ทำให้ถูกตัดราคา การกำจัดข้าววัชพืชโดยไม่ใช้สารเคมี การผสมผสานหลายวิธีการในทุกขั้นตอนของการทำนาดังต่อไปนี้ การกำจัดเมล็ดข้าววัชพืชโดยล่อให้งอกแล้วไถกลบ การเตรียมดินโดยการไถ พรวน หรือคาดทำเทือก การล่อให้งอกแล้วไถกลบทำลายในแต่ละครั้ง สามารถลดปริมาณข้าววัชพืชได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนวิธีการปลูกข้าว การปักดำ หลังจากปลูกให้น้ำขังทันทีระดับน้ำลึกประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตร จะป้องกันการงอกข้าววัชพืชได้ แต่ชาวนาต้องใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวบริสุทธิ์ หรือตกกล้าในแปลงนาที่ไม่มีข้าววัชพืชอยู่ก่อน ทั้งนี้ข้าววัชพืชที่เจริญเติบโตขึ้นมาได้นี้ จะอยู่นอกแถวหรือนอกกอของการปักดำ ชาวนาจึงพบเห็นข้าววัชพืชได้สะดวกตั้งแต่ระยะแรก และสามารถถอนกำจัดเสียแต่ต้น การปลูกข้าวด้วยวิธีการโยนกล้า ปลูกข้าวด้วยวิธีโยนกล้า เป็นการเพาะข้าวจำนวน สามถึงสี่ เมล็ดต่อหลุมลงในถาดพลาสติก มีหลุมขนาดเล็กแต่ละหลุมบรรจุดินประมาณ สองจุดห้า กรัม โดยใช้เมล็ดพันธุ์บริสุทธิ์เพียง สามถึงสี่ กิโลกรัม เพาะลงในถาด ห้าสิบถึงหกสิบ ถาด นำไปโยนได้หนึ่งไร่ อายุต้นกล้าที่เหมาะสม สิบสองถึงสิบหก วัน หลังโยนกล้า หนึ่งถึงสอง วัน ให้ขังน้ำและเพิ่มระดับน้ำ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร จะป้องกันการงอกของข้าววัชพืชได้ดี แต่เกษตรกรจะต้องเตรียมแปลงให้สม่ำเสมอ และข้อสำคัญอย่าให้นาขาดน้ำ การตรวจตัดข้าววัชพืช เป็นการลดปัญหาไม่ให้ข้าววัชพืชผลิตเมล็ด สะสมในแปลงนาเพิ่มขึ้น ต่อไปเราจะมาพูดถึงโรคของข้าว ซึ่งมีอยู่หลายชนิด และสามารถทำลายให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิต ตั้งแต่ระดับไม่รุนแรงจนกระทั่งรุนแรงมาก เป็นบริเวณกว้าง โรคของข้าวที่สำคัญมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรคที่เกิดจากเชื้อราที่สำคัญได้แก่โรคใบไหม้ โรคใบจุดสีน้ำตาล โรคใบขีดสีน้ำตาล โรคถอดฝักดาบ หรือโรคข้าวตัวผู้ โรคกาบใบแห้ง โรคกาบใบเน่า โรคดอกกระถิน วันนี้เราจะยกตัวอย่างสองโรคที่เกิดจากเชื้อราที่พบบ่อย และแนวทางป้องกัน เพื่อให้เกษตรกรได้รับความรู้และนำไปปรับใช้ในการทำนาอย่างถูกวิธีค่ะ หนึ่ง โรคไหม้ เกิดจากเชื้อราและพบมากในนาน้ำฝน ข้าวพันธุ์พื้นเมืองไวต่อช่วงแสง อาการที่พบ ระยะกล้าใบมีแผล จุดสีน้ำตาลคล้ายรูปตา มีสีเทาอยู่ตรงกลางแผล ความกว้างของแผลประมาณ สองถึงห้า มิลลิเมตร และความยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า มิลลิเมตร แผลสามารถขยายลุกลาม และกระจายทั่วบริเวณใบ ถ้าโรครุนแรง กล้าข้าวจะแห้งฟุบตาย อาการคล้ายถูกไฟไหม้ ระยะแตกกออาการพบได้ที่ใบ ข้อต่อของใบ และข้อต่อของลำต้น ใบจะมีลักษณะแผลช้ำ มีสีน้ำตาลดำ และมักหลุดจากกาบใบเสมอ ระยะออกรวง โรคเน่าคอรวง ถ้าข้าวเพิ่งจะเริ่มให้รวง เมื่อถูกเชื้อราเข้าทำลาย เมล็ดจะลีบหมด แต่ถ้าเป็นโรคตอนรวงข้าวแก่ใกล้เก็บเกี่ยว จะปรากฏรอยแผลช้ำสีน้ำตาลที่บริเวณคอรวง ทำให้เปราะหักง่าย การป้องกันกำจัดใช้พันธุ์ต้านทานโรคภาคกลาง สอง หว่านเมล็ดในอัตราที่เหมาะสม คือ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ควรแบ่งแปลงให้มีการระบายถ่ายเทอากาศได้ดี และไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงเกินไป ถ้าสูงถึง ห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ โรคไหม้จะพัฒนาอย่างรวดเร็ว สาม คลุกเมล็ดพันธุ์ด้วยสารป้องกัน สอง โรคใบจืดสีน้ำตาล เกิดจากเชื้อรา พบมากทั้งในนาน้ำฝน และนาชลประทาน อาการที่พบจะมีแผลที่ใบข้าว พบมากในระยะแตกกอ มีลักษณะเป็นจุดสีน้ำตาล รูปกลมหรือรูปไข่ ขอบนอกสุดของแผลมีสีเหลือง มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง มิลลิเมตร แผลที่มีการพัฒนาเต็มที่ขนาดประมาณ หนึ่งถึงสอง คูณ สี่ถึงสิบ มิลลิเมตร บางครั้งพบแผลไม่เป็นวงกลม หรือรูปไข่ แต่จะเป็นรอยเปื้อนคล้ายสนิม กระจัดกระจายทั่วไปบนใบข้าว แผลยังสามารถเกิดบนเมล็ดข้าวเปลือก ทำให้เมล็ดข้าวเปลือกสกปรก เสื่อมคุณภาพ เมื่อนำไปสีข้าวสารจะหักง่าย การแพร่ระบาดเกิดจากสปอร์ของเชื้อราปลิวไปตามลม และติดไปกับเมล็ด การป้องกันกำจัดใช้พันธุ์ต้านทานที่เหมาะสมกับสภาพท้องที่ และโดยเฉพาะพันธุ์ที่มีคุณสมบัติต้านทานโรคใบสีส้ม เช่นภาคกลางใช้พันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง ปรับปรุงดินโดยการไถกลบฟาง หรือเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ดิน โดยการปลูกพืชปุ๋ยสด หรือปลูกพืชหมุนเวียนเพื่อช่วยลดความรุนแรงของโรค คลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก ด้วยสารป้องกันกำจัดเชื้อรา กำจัดวัชพืชในนา ดูแลแปลงให้สะอาดและใส่ปุ๋ยในอัตราที่เหมาะสม ถ้าพบอาการของโรคใบจุดสีน้ำตาลรุนแรงทั่วไป สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ใบในระยะข้าวแตกกอ หรือในระยะที่ต้นข้าวตั้งท้องใกล้ออกรวง เมื่อพบอาการใบจืดสีน้ำตาลที่ใบธงในสภาพฝนตกต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดโรคเมล็ดด่าง คุณผู้ชมคะ เรามาสร้างภูมิคุ้มกันให้นาข้าวกันดีกว่าไหมคะ ดีกว่าที่จะมาแก้ไขที่ปลายเหตุ กับการหาสารเคมีที่มาฉีดเพื่อป้องกันโรคต่างๆ หรือเพื่อฆ่าแมลง สารเคมีเหล่านั้นไม่ได้ไปไหน นานวันเข้ายิ่งสะสมในร่างกาย สุขภาพเสื่อมโทรม สภาพแวดล้อมก็เป็นพิษมากขึ้น ยิ่งส่งผลให้วัชพืชและศัตรูพืชเกิดการดื้อยา ยิ่งฉีดมาก ต้นทุนก็ยิ่งสูงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว จะดีกว่าไหมหากคุณเลือกชีวิตที่ดีให้กับตัวเองได้ กับผลิตภัณฑ์อินทรีย์ที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะสกัดจากธรรมชาติและด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์นาโนที่ดีที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้ กับเขียวขจีนาโนใหม่จากประเทศแคนาดา รับรองได้ว่าใช้แล้วเห็นผลจริง เห็นผลเร็วกว่าแน่นอน การันตีเห็นผลภายใน ห้า วัน เขียวขจีนาโนแคปซูล เม็ดใหญ่กว่าทุกยี่ห้อที่มีในท้องตลาด ราคาถูกกว่า เห็นผลดีกว่า เร็วกว่า ช่วยลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยเคมีได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และด้วยสูตรพิเศษช่วยป้องกันโรคและแมลงได้เป็นอย่างดี เห็นไหมล่ะคะว่าทางเลือกดีๆมีอยู่ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกทางที่ถูกต้องหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ นอกจากโรคแล้วก็ยังมีแมลงศัตรูข้าวที่เมื่อมีการระบาดมาก ทำความเสียหายแก่ผลผลิตข้าวมหาศาล แมลงศัตรูข้าวที่สำคัญมีดังนี้ ได้แก่หนอนกอ เพลี้ยไฟ หนอนกระทู้ เพลี้ยจักจั่นสีเขียว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล แมลงบั่ว หนอนม้วนใบ แมลงสิง วันนี้ขอยกตัวอย่างดังนี้ค่ะ เพลี้ยไฟ เป็นแมลงที่ใช้ปากแทงดูดน้ำเลี้ยงจากใบข้าว ข้าวจะมีอาการใบสีเหลือง เจริญเติบโตช้า การป้องกันกำจัด หนึ่ง ดูแลแปลงข้าวระยะกล้าหรือหลังหว่าน เจ็ด วัน อย่าให้ขาดน้ำ สอง ไขน้ำท่วมทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน เมื่อตรวจพบเพลี้ยไฟตัวเต็มวัย หนึ่งถึงสาม ตัวต่อต้นในนาข้าว หกถึงเจ็ด วัน เมื่อข้าวอายุ สิบ วันให้ใส่ปุ๋ย เพื่อเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัย ทำลายข้าวโดยการดูดกินน้ำเลี้ยงจากเซลล์ ท่อน้ำ ท่ออาหาร บริเวณโคนต้นข้าวระดับเหนือผิวน้ำ ทำให้ต้นข้าวมีอาการใบเหลือง แห้ง ลักษณะคล้ายถูกน้ำร้อนลวก แห้งตายเป็นหย่อมๆ การใช้ปุ๋ยอัตราสูง โดยเฉพาะปุ๋ยไนโตรเจน ทำให้การเพิ่มจำนวนเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลในนาข้าว มีแนวโน้มมากขึ้น เนื่องจากปุ๋ยไนโตรเจน ทำให้ใบข้าวเขียว หนาแน่น ต้นข้าวมีสภาพอวบน้ำ เหมาะแก่การเข้าดูดกิน และขยายพันธุ์ของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ดังนั้น เกษตรกรไม่ควรใส่ปุ๋ยเคมีในปริมาณมากเกินไปนะคะ การควบคุมน้ำในนาข้าว สภาพนาข้าวที่มีน้ำขังในนาตลอดเวลา ทำให้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลสามารถเพิ่มจำนวนได้มากกว่าสภาพที่มีการระบายน้ำในนาออกเป็นครั้งคราว เพราะมีความชื้นเหมาะแก่การเจริญเติบโตของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ชาวนาควรหมั่นตรวจสอบแปลงนาอย่างสม่ำเสมอ หากมีการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล ต้องรีบจัดการทันที หรือมีการระบาดมากถึงระดับที่จำเป็นต้องใช้สารเคมี ควรปฏิบัติตามคำแนะนำ โดยถ้าเป็นช่วงข้าวอายุน้อยกว่า สี่สิบ วัน ควรงดใช้สารเคมี เนื่องจากช่วงดังกล่าว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เป็นตัวเต็มวัยชนิดปีกยาว จึงทำให้สารเคมีในการควบคุมไม่มีประสิทธิภาพ อีกทั้งมีผลกระทบต่อมวลเขียวดูดไข่ ซึ่งเป็นศัตรูธรรมชาติที่คอยควบคุมเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล และไม่ควรปลูกข้าวพันธุ์เดียวติดต่อกันเกินสี่ฤดูปลูก ควรปลูกสลับกันระหว่างพันธุ์ต้านทานสูงกับพันธุ์ทนทานหรือพันธุ์อ่อนแอปานกลาง โดยพิจารณาอายุเก็บเกี่ยวให้ใกล้เคียงกัน เพื่อลดความเสียหายเมื่อเกิดการระบาดรุนแรง สอง ในแหล่งที่มีการระบาดและควบคุมระดับน้ำในนาได้ หลังปักดำหรือหว่าน สองถึงสาม สัปดาห์ จนถึงระยะตั้งท้อง ควบคุมน้ำในแปลงนาให้พอดินเปียก หรือมีน้ำเรียผิวดินนาน เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วปล่อยขังทิ้งไว้ให้แห้งเองสลับกันไป จะช่วยลดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล การป้องกันศัตรูพืชด้วยสารชีวภาพ ข้อดีคือปลอดภัยต่อผู้ใช้และสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แต่อย่างที่เราทราบกันดีค่ะ สารชีวภาพจะช่วยป้องกันได้ แต่ไม่มีฤทธิ์แรงเหมือนพวกสารเคมี ดังนั้นจึงไม่เหมาะหากเกิดการระบาดของศัตรูพืช เพื่อประสิทธิภาพที่ดีควรใช้อย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อเป็นการป้องกันจะเห็นผลที่ดีที่สุดค่ะ หนอนกอข้าว หนอนกอทำลายข้าว ตั้งแต่ข้าวยังเล็ก จนถึงระยะข้าวออกรวง ในประเทศไทยมีรายงานพบสี่ชนิด คือหนอนกอสีครีม หนอนกอแถบลาย หนอนกอแถบลายสีม่วง และหนอนกอสีชมพู หนอนกอข้าวทั้งสี่ชนิด ทำลายข้าวลักษณะเดียวกัน โดยหลังหนอนฟักจากไข่ จะเจาะเข้าทำลายกาบใบก่อน ทำให้กาบใบมีสีเหลืองหรือสีน้ำตาล ซึ่งจะเห็นเป็นอาการช้ำๆ เมื่อฉีกกาบใบดูจะพบตัวหนอน ใบและยอดที่ถูกทำลายจะเหลืองในระยะต่อมา ถ้าหนอนเข้าทำลายในระยะข้าวตั้งท้อง หรือหลังจากออกรวงจะทำให้ข้าวเมล็ดลีบทั้งรวง การป้องกันกำจัด หนึ่ง เผาตอซังหลังการเก็บเกี่ยว ไขน้ำท่วมและไถดินเพื่อทำลายหนอนและดักแด้ของหนอนกอข้าวที่อยู่ตามตอซัง สอง ปลูกพืชอื่นเพื่อตัดวงจรชีวิตของหนอนกอข้าว สาม ไม่ควรใส่ปุ๋ยไนโตรเจนมากเกินไป ทำให้ใบข้าวงาม หนอนกอชอบวางไข่ สี่ ใช้แสงไฟล่อตัวเต็มวัยและทำลายเมื่อมีการระบาดรุนแรง เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชม เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าศัตรูในนาข้าวไม่ธรรมดาเลยจริงๆ วันนี้คงได้รับความรู้ดีๆ ทั้งวิธีการป้องกันและการกำจัดศัตรูในนาข้าวกันแล้วใช่ไหมคะ เพื่อเพิ่มอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีในการเป็นตัวช่วยให้กับเกษตรกรได้ประสบความสำเร็จ กับการทำการเกษตรทั้งลดต้นทุน ช่วยเพิ่มผลผลิตที่มีคุณภาพ ป้องกันโรคและแมลงได้ดี เราขอแนะนำเทคโนโลยีนาโนแคปซูลจากประเทศแคนาดา ที่ใช้แล้วเห็นผลจริง เห็นผลเร็วภายใน ห้า วัน กับเขียวขจีนาโนแคปซูล ช่วยลดต้นทุนการใส่ปุ๋ยเคมีได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดการใช้สารเคมีและยาฆ่าแมลงได้ ทำให้ปลอดภัยต่อสุขภาพ และประหยัดเงินในกระเป๋าของเกษตรกรแน่นอนค่ะ กับราคาที่หาซื้อกันได้แบบสบายๆ เพราะเขียวขจีนาโนแคปซูลของเราทำเพื่อพี่น้องเกษตรกรไทยทุกคน ไม่ต้องทนอีกต่อไปกับระบบขายตรง ที่ราคาแพงกระเป๋าฉีก จะไปเลือกซื้อของที่แพงกว่าแถมไม่ดีจริงไปทำไมจริงไหมคะ เลือกในสิ่งที่ดี เลือกในสิ่งที่ใช่ กับเขียวขจีนาโนแคปซูลเท่านั้น วันนี้เราขอนำเสนอโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆ เขียวขจีนาโนแคปซูล ชุดเล็กหนึ่งกระปุก บรรจุ ยี่สิบ แคปซูล จากราคาปกติ สามพัน บาท เราลดให้คุณเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษเฉพาะช่วงนี้ แถมเขียวขจีนาโนชนิดน้ำ มูลค่า เก้า ร้อยเก้าสิบ บาท ให้คุณไปใช้กันฟรีๆ อีกหนึ่งแกลลอน เขียวขจีนาโนแคปซูลชุดใหญ่ บรรจุ ห้าสิบ แคปซูล จากราคาปกติ แปดพัน บาท เราลดให้คุณเหลือเพียง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น พิเศษเฉพาะช่วงนี้ แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล ของดีๆ ราคาไม่แพง ใช้แล้วเห็นผลจริงใน ห้า วัน รับประกันคุณภาพ เขียวขจีนาโนแคปซูลเม็ดใหญ่กว่า คุ้มค่าสุดๆ